จรรยาบรรณน่ารู้ ตอนกฎ 6 เดือนและ 2 ปี มาถึงหัวข้อที่ 4 ของจรรยาบรรณและความซื่อสัตย์คือหัวใจหลักของธุรกิจแอมเวย์ที่พูดได้อย่างเต็มปากว่าเป็นกระดูกสันหลังของธุรกิจแอมเวย์นั่นก็คือกฎ 6 เดือนและ 2 ปี เนื่องจากสิ่งสำคัญหรือหัวใจของธุรกิจแอมเวย์คือการสร้างโอกาสให้คนอื่น ช่วยคนอื่นให้ประสบความสำเร็จ ดังคำที่ Rich DeVos ได้กล่าวไว้ว่า Heart of Amway helping people to help themselves ซึ่งจะเกิดขึ้นได้จากการที่upline หรือผู้สปอนเซอร์นั้น หยิบยื่นโอกาสและดูแล downline ของเขาให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้น Rich DeVos และ Jay Van Andel จึงเลือกคำว่าสปอนเซอร์มาใช้ในธุรกิจแอมเวย์ซึ่งคำนี้มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินที่ว่า spondere หมายถึง to give oneself for another ดังนั้นการรักษาไว้ซึ่งโอกาสของนักธุรกิจแอมเวย์โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ โอกาสที่จะสร้างธุรกิจให้ใหญ่และแข็งแรง โอกาสที่จะช่วยเหลือหรือมอบโอกาสให้กับคนอื่น หรือนั่นคือการปกป้องสายงานการสปอนเซอร์ เรื่องนี้ถึงได้ถูกปกป้องและรักษาไว้กับธุรกิจแอมเวย์ดังนั้นกฎและจรรยาบรรณจึงถูกร่างออกมาเพื่อให้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจแห่งโอกาสจริงๆ เป็นธุรกิจที่คนรวยแข่งขันกับคนจนได้ เป็นธุรกิจที่คนจบการศึกษาระดับประถม แข่งขันกับระดับด็อกเตอร์ได้ ซึ่งโอกาสแบบนี้คงจะใช้เวลาอีกนานที่จะหาได้จากสังคมยุคปัจจุบัน คำถามที่ว่ากฎไหนสำคัญที่สุด ขอตอบว่าทุกกฎสำคัญเท่ากัน แต่กฎที่แอมเวย์ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุง และแก้ไขมานานแสนนาน นั่นคือกฎ 6 เดือนและ 2 ปี เพราะหากกฎนี้มีการลดหย่อนหรือถูกละเลย ทั้งจากบริษัทเอง หรือจากฝั่งนักธุรกิจคำว่าโอกาสที่กล่าวไว้ข้างต้น ก็จะกลายเป็นคำพูดในโฆษณาที่สวยหรูเท่านั้น หลักการของกฎ 6 เดือนและ 2 ปีนั้น โดยย่อคือ หากท่านไปชวนใครหรือขายสินค้าให้กับใคร ถ้าเขายังเป็นนักธุรกิจแอมเวย์หรือสมาชิกอยู่ ขอให้ท่านหยุดกิจกรรมทุกอย่างทันที เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่เป็นผู้ละเมิดกฎนี้แล้ว และไม่ควรมีคำถามอื่นอีก เช่น แล้วจะไปคุยกับเขาได้อีกเมื่อไหร่ หรือ upline ของเขาไม่เคยดูแล เราส่งแค่ข้อความทักเขารายวันได้หรือไม่ ขอเสนอหลักการคิดง่ายๆว่า หากคนที่ถูกชวนนั้นเป็น downline หรือสมาชิกของเรา แล้วมีคนทำเช่นนี้ เราจะชอบไหม เราจะยอมหรือไม่ ในหลายปีที่ผ่านมาการชักชวนดังกล่าว หากพบการกระทำความผิด ก็จะย้ายสายงานทั้งหมด กลับไปยังจุดเดิมที่เคยสมัคร แต่ในปัจจุบันการย้ายกลับนั้นก่อให้เกิดความเจ็บปวดกันทุกฝ่าย แต่ไม่ขอรวมผู้ที่ทำผิด เพราะเขาทำให้ผู้อื่นเจ็บปวด จากการกระทำของเขา ดังนั้นหากผู้กระทำความผิดเป็นนักธุรกิจระดับผู้นำซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่ารู้กฎนี้เป็นอย่างดี เมื่อตรวจสอบพบและมีการย้ายสายงานกลับไปยัง upline เดิมแล้ว บทลงโทษก็จะตามมาสำหรับผู้กระทำผิดรายนั้นที่แน่ๆคือคุณสมบัติในระดับผู้นำรวมถึงรางวัลต่างๆ เช่น การท่องเที่ยว ทั้งนี้รวมถึงผู้ที่จงใจละเมิดโดยการนำชื่อผู้อื่นมาสมัครไว้ก่อน หรือกลวิธีใดๆ นอกเหนือจากที่กล่าวก็จะมีบทลงโทษเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อพบว่าผู้มุ่งหวังของเรานั้นเป็นนักธุรกิจแอมเวย์อยู่แล้ว ขออย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว และให้ถอยกลับไปเดินในเส้นทางธุรกิจที่ถูกต้องและมีเกียรติ เพราะเมื่อเราเลือกเดินทางผิด เราแทบจะไม่มีโอกาสเห็นเส้นทางที่ถูกต้องและธุรกิจที่สวยงามได้อีกเลย ฉบับหน้าพบกับร้านค้าปลีก กฎจรรยาบรรณของแอมเวย์ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ดังนั้นทุกท่านจึงควรศึกษาและให้ความสำคัญกับกฎจรรยาบรรณ เพราะการปฏิบัติตามกฎจะช่วยให้ธุรกิจของทุกท่านเจริญเติบโตได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน และมีเสถียรภาพ อีกทั้งท่านยังสามารถส่งมอบธุรกิจที่มีอนาคตนี้ให้กับลูกหลานของท่าน ให้สมกับวิสัยทัศน์ของเราที่ว่าแอมเวย์เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีคุณค่า นอกจากนี้ยังเป็นการดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม และบรรยากาศในการดำเนินธุรกิจที่สอดประสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีกด้วย